สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาพบกันเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ยเล่นเกมของคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูเนี่ยมีเกมให้เด็กๆได้เล่นอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวเด็กๆไปติดตามกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับเกมการศึกษาเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูนะคะ มีเกมให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นกันนะคะ เกมจับคู่คำให้ตรงกับภาพนะคะ ก่อนอื่นเลยคุณครูนะคะ จะส่งคลิป ส่งลิงก์ไปให้เด็กๆเนี่ย2ลิงก์ ลิงก์แรกเป็นลิงก์ วิดีโอสาธิตการเล่นเกมนะคะ อีก1ลิงก์จะเป็นลิงก์สำหรับให้เด็กๆเนี่ยเข้าเล่นเกมนะคะ เด็กๆมาดูเลย เด็กๆดูวิดีโอสาธิตการเล่นเกมจบปุ๊บ ให้เด็กๆเนี่ยเข้าลิงก์อันที่2นะคะ ลิงก์ Word Wall นะคะ อันที่2 เด็กๆเข้ามาปุ๊บจะมาปรากฏหน้าต่างเดียวกับคุณครูเลยนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยพิมพ์ชื่อจริงของตัวเอง ชื่อจริงของตัวเองชื่ออะไรคะ ใส่ไปเลยนะคะ คุณครู ก็ใส่ชื่อคุณครูนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ จากนั้นใส่ชั้นอนุบาลอะไรคะ อนุบาล3หรือ2นะคะ เด็กๆใส่ แล้วก็ใส่ ห้อง เด็กๆอยู่ห้องอะไร อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ ตามด้วยคำว่าเลขที่ เด็กๆพิมพ์คำว่าเลขที่เป็นไหมเอ่ย ถ้าไม่เป็นให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยพิมพ์นะคะ เลขที่ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย กดคำว่าเริ่ม โปรแกรมก็จะพาเด็กไปนะคะ กดคำว่าเริ่มอีก1ครั้ง เป็นเกมจับคู่คำให้ตรงกับภาพนะคะ คำแรกอ่านว่าอะไรนะคะ เด็กๆลองอ่านสิคะ ลองฝึกอ่านไปด้วยนะคะ คำแรกอ่านว่ากะลานะคะ เด็กๆก็ลากรูปภาพเอามาใส่ให้ตรงกับ คำนะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้ดู1อันนะคะ ให้ดู1คำนะ เด็กๆต้องลองทำเองนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เด็กๆเนี่ย พอเด็กลองฝึกทำเสร็จแล้วให้เด็กหัดอ่านนะคะ ออกเสียงด้วย จากนั้นให้เด็กเนี่ย กดส่งคำตอบเลยค่ะ โปรแกรมก็จะทำการตรวจนะคะ ตรวจให้เด็กๆเนี่ยว่าเด็กๆถูกกี่ข้อ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ